สวัสดีครับ มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ได้ติดตามเรามาแล้วก็คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะฮะงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยหลายคน น่าจะสงสัยว่ามันคือปัญหาอะไร มันเป็นปัญหาในเรื่องตัวคำถามนะครับมีหลายท่านสอบถามมันเข้ามาเยอะว่า Fortuner ที่ดี ควรซื้อที่ไหน ต้องบอกเลยว่าต้องที่โชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์แน่นอนนะครับเราคัด Fortuner รถสวยเกรด A สภาพนางฟ้าและเป็นรถที่ตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ได้รถที่ดีในการใช้งานสำหรับในทุกคนหรือว่าในทุกครอบครัวมาดูเข้าใหม่กันเลย คันนี้เป็นสีดำครับปี 2017 เดิมโรงงานนะฮะ สีเนี่ยถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างถ้าเกิดเป็นตัว standard เนี่ยขาวและดำดำและขาวนะฮะสีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันสีบางเดิมโรงงาน ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมและไม่มีตัดต่อผิดกฎหมายนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่า All New Fortuner นะครับไฟหน้าก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ bi-beam LED สูงต่ำภายในหลอดเดียวกัน Daytime Running Light นะครับแล้วก็ตัดหมอกมีมาให้แล้วกรอบตัดหมอกก็จะเป็นแบบโครเมียมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะฮะสวยมากนะครับหรูมีสไตล์ดุดันเข้มขึงและน่าใช้นะครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์เนี่ย Fortuner คันนี้เป็น 2.4 ลิตรนะฮะ 2,393 ซีซีให้กำลังสูงสุดนะฮะ 150 แรงม้านะครับกับแรงบิดมากถึง 400 นิวตันเมตรตัวเกียร์ออโต้เป็นแบบ 6 สปีดนะฮะ ห้องเครื่องนี่คือแบบฉ่ำเลยนะฮะสวยกริบ นะครับทำความสะอาดสปาตัวเครื่องยนต์สปาภายในห้องโดยสาร ดูน็อตดิฮะไม่มีขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับน็อตไม่เบี้ยวน็อตไม่ผิดรูปนะฮะคานหน้าเดิมคานล่างเดิม แก้มซ้ายแก้มขวาตะเข็บด้านข้างต่างๆแผงหลังเครื่องยนต์สีแห้งๆฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์แผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอก มีอยู่ครบ นะฮะทุกอย่างเนี่ยเป็นของเดิมจากผู้ผลิตทั้งสิ้นตรงนี้เท่าว่าเป็นรถ standard จากโรงงานโดยอย่างถ่องแท้เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกันหน่อยนึงนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเหยียบเบรกแล้วก็กด Engine Start ง่ายมากนะฮะทีเดียวติด เสียงเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาเสียงเครื่องยนต์ไม่มีเสียงผิดเพี้ยนผิดแปลกไปจากตัวเครื่องยนต์ดีเซลของเดิมสิ่งที่อันอยากจะให้พี่ๆทุกท่านได้ดูตรงนี้ครับนั่นคือตัวกำลังอัด เราจะดึงก้านวัดน้ำมันขึ้นมาถ้าเกิดกำลังอัดมันเสียหรือว่าตัวกำลังอัดมันมีปัญหามันจะมีเป็นตัวเศษน้ำมันหรือว่าไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมัน โดยที่อันดึงตัวก้านวัดน้ำมันออกมามันจะไหลกระเด็นพุ่งออกมาจากแรงดันของภายในตัวเครื่องซึ่งแสดงว่าแบบนั้นกำลังอัดมีปัญหาแน่นอนมีปัญหาเยอะมีปัญหาน้อยมีปัญหามากที่สุดขึ้นอยู่กับตัวภายในเครื่องยนต์ ปะเก็นร้าวปะเก็นแตกเสื้อสูบแตกเสื้อสูบร้าว นี่คือเป็นหลักพื้นฐานเลยนะฮะสำหรับตัวเครื่องยนต์ดีเซล ที่เราต้องมีการดูรายละเอียดที่เราต้องมีการเช็คตัวรถ เพราะนั้นอย่างแบบนี้คือมันชัดเจนอยู่แล้วแน่นอนว่าของอันสามารถตรวจสอบได้ เลขคัสซีอยู่ครบโครงสร้าง body ทุกอย่างคือเดิมทั้งหมด สามารถเอาเลขตัวรถเลขคัสซีตัวรถเลขถังตัวรถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศ 77 จังหวัดทั่วไทย หรือถ้าเกิดอย่างพี่ๆบางท่านลองดูแล้วว่าเรามีเพื่อน หรือรู้จักช่างผู้เชี่ยวชาญนะฮะ ก็สามารถพามาดูเจ้า Fortuner สีดำคันนี้กับคุณลูกค้าได้เลย อันรับประกันครับว่ารถคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่เราได้มาและเป็นสีที่หา แบบกันควักเลยแต่อยู่ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ เรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ สีด้านข้างนะฮะตรงนี้มีการขัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวตรงนี้ก่อนส่งมอบเนี่ยเราก็จะมีการขัดให้กับลูกค้าใหม่รอบคันนะฮะสวยมากนะครับดำเนี่ยมันเป็นสีปราบเซียนนะ ถ้าเกิดดูแลรักษาไม่ดี ถ้าเกิดไม่ได้คำนึงถึงในเรื่องตัวการใช้งานถ้าเกิดใช้รถช้ำ ถ้าเกิดใช้รถช้ำใช้รถโทรมมันจะเป็นตัวเม็ดสีที่มีการแตกนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยตั้งแต่หัวจรดด้านท้ายถ้าเกิดเม็ดสีตรงไหนมีการแตกส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตามแต่มันจะเป็นตัวจุดด่างที่เรามองด้วยตาเปล่าเห็นทันที นะครับ คิ้วซุ้มล้อนะฮะก็จะเป็นตัวสีดำด้านนะครับแม็กอัลลอย two-tone ปัดเงา ตรงนี้ก็จะเป็นตัวขอบ 18 นะฮะข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ ABS EBD BA มีมาให้ครบนะฮะไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถถ้าเกิดอย่างพวกแบบสีบรอนซ์ที่เราเคยดูไปเนี่ย มันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับมือเปิดทั้ง4บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะเสา A เสาเดิมกระจกทุกบานเป็นของเดิมนะฮะ ฝั่งทางด้านคนขับก็จะเป็นตัว Smart Entry เพียงแค่อันถือกุญแจไว้อันกด1ครั้ง มันจะกลายเป็นล็อกรถทันที ถ้าเกิดอันถือกุญแจไว้อันกดอีกหนึ่งครั้ง จะกลายเป็นตัวปลดล็อกรถทันที ใช้งานได้ง่ายครับ แต่ก็ยังมีเป็นตัวเบ้ากุญแจมาอยู่ เพราะว่าเหตุผลอะไร เพราะว่าบางทีตัวกุญแจรีโมทอาจจะเกิดการอุบัติเหตุหรือว่าแบตหมด เราอาจจะไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะเราไม่ได้เป็นคนกำหนดเวลาการหมดของแบต เพราะนั้นเนี่ยก็ยังมีเป็นตัวเบ้ากุญแจมารองรับให้อยู่นะฮะ มาดูด้านในตรงนี้กันสักนิดหนึ่งครับสำหรับคันนี้คือตัว V นะฮะท็อปสุด 2.4 ลิตร เครื่องยนต์ดีเซล เบาะ ฝั่งนั่งข้างคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้า แอร์แบ็กคันนี้ 7 ใบ ระบบความปลอดภัย ระบบความป้องกันภัยนิรภัยดีมาก แอร์แบ็ก7 ใบนะฮะ คราวนี้มาดูเกียร์ออโต้ 6 speed มีโหมด Shift Up Shift Down มาให้ Eco Mode Power Mode นะฮะ แอร์ออโต้กึ่งอนาล็อก ช่องเสียบไฟ 2 รู 12 โวลต์ 120 วัตต์ USB และ AUX หน้าจอ touchscreen ครับ ขนาด 7 นิ้ว รองรับ T-Connect เชื่อมต่อบลูทูธ แล้วก็ Navigator มีมาให้ครบนะฮะ มือโหนเสา A คู่หน้ามีมาให้ ภายในนี่คือแบบสะอาดมากนะครับ รถค่อนข้างที่จะเอี่ยมนะฮะ แล้วก็เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เดินตะเข็บสีเทาสว่าง ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นตัว Engine Start ข้างล่าง 2 ปุ่มนี้ก็จะเป็นตัว control เกี่ยวกับประตูไฟฟ้าด้านหลัง อันนี้คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่ Fortuner All New ตัวนี้ได้มีการทำมานั่นคือ ประตูฝาท้ายไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าทุกบาน All Auto Central Lock นะฮะ มองข้างเลนด้านใน พับกระจกมองข้างก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เนี่ยสำหรับตัวตอนหลัง เราจะเห็นว่ามันจะมีการเดินเส้นขอบกระจกด้วยโครเมียมสวยมากตัดกับตัวรถสีดำแบบนี้ เบาะตอนที่2นะจะเป็นแบบ 60 ต่อ 40 สามารถพับเก็บได้ นี่คือการพับเก็บเจ้าเบาะของ Fortuner แบบนี้เขาเรียกว่า 60 ต่อ 40 ครึ่งหนึ่งกับอีกส่วนใหญ่ นี่คือเบาะตอนที่ 2 สามารถพับเก็บได้ ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าเป็นตัวหลอด LED ไฟเพดานด้านบนตอนที่ 2 เป็นตัวหลอดแบบ LED สามารถปรับระดับความแรงแอร์ได้จากตัวตอนที่ 2 ได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยยังเป็นดรัมนะฮะไม่ใช่เป็นตัวดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้เป็นดรัม หน้าดิสหลังดรัมนะฮะ แม็กอลอยปัดเงา two-tone ยางดันลบนะครับเหมือนกันนะฮะใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะครับคราวนี้เรามาดูตัวด้านท้ายกันบ้างเสาอากาศเนี่ยเป็นแบบ shark fin หรือว่าครีบฉลามนะฮะแบบสั้นนะครับการลากตัดด้วยเส้นโครเมียมจะยาวมาจนถึงตัวฝาท้ายด้านหลังนะฮะสปอยเลอร์ไฟเบรกตรงที่ 3 นะครับ กระจกด้านหลังนี่ก็จะเป็นของเดิมจากโรงงาน เราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราดูจากในคลิป Fortuner คันนี้จะมีการติดเป็นตัวฟิล์มดำมาอยู่แล้ว หรือว่าเป็นตัวฟิล์มทึบมาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราดูจากภายในห้องโดยสารออกมาจากด้านนอก ตรงนี้ถือว่าเห็นภายนอกอย่างชัดเจนและไม่ทึบนะครับ ดาบฝาท้ายเป็นแบบโครเมียม พร้อมกับอักษร Fortuner โคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ ไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED นะครับคราวนี้ตัวประตูไฟฟ้ากันบ้างแล้ว อันนี้คืออันได้มีการปลดล็อกรถแล้ว ถูกต้องใช่ไหมครับ ที่เราดูจากด้านในมาเมื่อช่วงตะกี้นี้ เราถือกุญแจอยู่ เรากดได้เลย ขึ้นไป เรียบร้อย นะฮะหรือสามารถเปิดจากตัวด้านท้ายด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีการตั้งระดับความสูง มันสามารถสูงขึ้นกว่านี้ได้อีกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างคน 190 เซนติเมตรเดินผ่านตรงนี้หัวไม่ติด แต่ถ้าเกิดอย่างคน 190 เซนติเมตรขึ้นไปมายืนตรงนี้สบายเลยครับ เพราะว่าตัวฝาท้ายค่อนข้างที่เปิดได้สูงนะฮะเบาะตอนที่3เนี่ยจะเป็นแบบ 50 ต่อ 50 เป็นตัวเบาะแขวนนะครับ แล้วก็มือโหนด้านบนทุกตำแหน่งมีมาให้ครบ เพดานด้านบนสวยงามนะฮะ พื้นนะครับ หรือว่าช่องเก็บของด้านท้ายนะฮะ มันค่อนข้างที่จะสามารถบรรจุสินค้าหรือว่าบรรจุของอุปโภคและบริโภคได้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เครื่องไม้เครื่องมืออะไรพวกนี้มีมาให้ครบหมดนะฮะตะเข็บด้านท้ายนะครับรอยเม็ดอาร์คสวยกลมคมเห็นชัดเจนน็อตไม่มีขยับขันไขแกะออกมาทำสี ตัวกระบอกโช้คไฟฟ้าตรงนี้ก็ปกติเหมือนเดิมนะฮะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะปิดก็แค่กดตัวประตูด้านหลังอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดเราต้องการตั้งระยะหรือระดับความสูงนั้นกดตัวนี้ค้างไว้ มีเสียงติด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 แสดงว่าเราสามารถปรับระดับความสูงของตัวฝาท้ายไฟฟ้าตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่กดปิด one touch ไม่มีเสียงแบบเอ็ดอีดแอะแอะอะไรพวกนี้ไม่มีนะฮะ มันใช้งานได้จริงและตามปกติทุกอย่างนะครับ นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับตัวเจ้า All New Fortuner ถ้าเกิดเป็นตัว New Model หรือว่า Big Minor Change แบบนี้ ตรงนี้ถือว่าเป็นตัวจุดสำคัญที่เราใช้งานและถือว่าเป็นตัวจุดสะพายในการทำการตลาดของ Fortuner ปี 2016 และตัวปี 2017 ราคาดีกว่าครับ เราดู Fortuner เนี่ยมาหลายคัน ส่วนใหญ่อันก็จะมีหลายสี สีบรอนซ์บ้าง สีขาวบ้าง สีดำบ้าง สลับคละปะเปลี่ยนกันไปคันนี้เป็นตัวรถปี 2017 จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ 900,000 หรือว่าล้านหนึ่งล้านสองแต่ว่าน่าจะล้านหนึ่งล้านสองมากกว่า เพราะว่าของทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นั้นยอดจัดไฟแนนซ์ได้สูงที่สุดและทะลุเพดาน นี่ถือว่าเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่ได้ยอดจัดไฟแนนซ์ที่เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ว่าได้ อย่างรถครอบครัวพวกนี้เราทำให้ลูกค้าใช้เงินออกรถ0 บาท ราคาสำหรับคันนี้นะฮะอยู่ที่ 919,000 ครับ อันย้ำนะฮะ 919,000 บาท เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเกิดคุณดูคลิปวิดีโอนี้มาจัดโอนอันฟรีให้ รถพวกนี้ต้องมีการเก็บจัดโอนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะเป็นที่เราเองก็ตาม หรือว่าจะเป็นที่อื่นเองก็ตาม แต่ของเราแค่10,000เดียว ที่อื่นอาจจะมีเก็บ 15,000 20,000 มีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือความชัดเจนว่าถ้าเกิดอย่างนั้นบอกว่าฟรีค่าใช้จ่ายก็คือฟรี ภาษีพรบดูแลให้ประกันภัยในรถปีแรกชั้นหนึ่งเท่านั้น เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อสปาตัวเครื่องยนต์สปาภายในห้องโดยสาร และการรับประกันหลังการขาย เรารับประกันตัวเครื่องและเกียร์ครับ 6 เดือน 10,000 กิโล และรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปี เพราะนั้นถ้าเกิดคุณดูแล้วชอบสีนี้ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัว ID ไลน์หรือ inbox กันเข้าไปในเพจปฏิพัทธ์ออโต้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ขอฝากน้องดำดุดุคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็หวังว่าก่อนในช่วงสิ้นปีนี้ พี่ๆจะได้รถ7ที่นั่งกลับบ้านไปใช้งานนะครับ และใช้งานในระยะยาวด้วยเช่นเดียวกัน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ